ทางจ้ะ จะเดินทางไปนครพนม เดี๋ยวไปเอาภาพเฮ็ดแต่กับข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ยายก็จะออกมาไล่เก็บเวลาพี่น้อง ของพี่น้องรถคือ นี่จ้ะเพิ่นจะปลูกดอกไม้ไว้งามๆ นี่จะเป็นอยู่ติดถนนเลย ขอบคุณค่ะ วันหยุดกันไผบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็มาเที่ยวสวนกล้วย สวนดอกไม้เด้อจ้ะคุณหลายๆ เขามาให้กำลังใจยายคือกันจ้ะ ช่วงนี้ยายออกมาต่างจังหวัดตั้งแต่วันศุกร์ก็จ้ะก็เลยจ้ะมื้อนี้เด้อ ขอบคุณเด้อจ้าแม่พร กับอีกคนหนึ่งที่เขามาก่อนภาษาอังกฤษยายอ่านบ่ออกไหม นี่จ้ะ ข้างหน้าเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวกลับเข้าไปยายจะเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้พี่น้องกินคือเก่าเลยจ้ะ คันช่วงอยู่บ้านยายกะ อันนี้สตรอเบอรี่จะกำลังจะปลูก อันนี้จะเป็นสวนสตรอเบอรี่เก็บ เพราะว่าเพิ่นหยุดกันยาวเนาะพี่น้อง หยุดยาว3 มื้อยายก็เลย ออกมานอกพื้นที่เนี่ยจ้ะ คอมเมนต์หลายบ่ได้จ้ะ แม่นจ้ะ เวลาย้ายเข้าไปย้ายกับคอมเมนต์หลายบ่ได้ อันนี้ห่างๆเที่ยวหลายจ้ะ เมื่อวานนี้ยายก็ไปเที่ยวบรรยากาศถ่ายบรรยากาศริมแม่น้ำโขงให้ เพราะว่ามันจะลูกยาวจ้ะ เอาสวนดอกไม้งามๆน้องก่อนจะไปถึงเชียงคานกับแวะถ่ายรูปก่อน เพิ่นเก็บค่าเขาคนละ40 บาท <coughs> เขามาเบิ่งสวนงามๆกับยายได้เด้อจ้า เนี่ยเพิ่นเขียนว่าสวนดอกไม้ไร่ไข่ข้าวเพิ่นว่าค่าเขาคนละ40 บาท ค่าเขามาชมคนละ40 บาทเพิ่นจะเก็บค่าเขาคนละ40 บาทจ้ะ อยู่ข้างทางของไผเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายได้เด้อมื้อนี้พายกดกันลงไปอีกจ้าพี่น้องใครเป็นคือยายบ่เนาะนี่จ้ะเอาดอกไม้ขันไผบ่มีเวลามาเที่ยวก็มาเที่ยวนำยายได้จ้ะมื้อนี้ ช่วงนี้ยายอาจจะตอบข้อมันแวะได้เลยจ้ะ จ้า ช่วงนั้นว่างจ้ะ อันนี้ยายก็จะเดินทางไปมาฝากพี่น้องเลยจ้ะ มีสตรอเบอรี่นำ แต่ว่าสตรอเบอรี่เก็บบ่ทันได้ ยายคิดว่าเก็บ นี่เพิ่นจะปลูกผักสวนครัว เอ้า สวัสดีจ้า ใครน้อ เข้ามาเบิ่งนำ ปกติจะเฮ็ดแต่กับข้าวอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ อยู่ต่างจังหวัด อันนี้จะเป็นดอกหงอนไก่มั้งจ้ะ ยายไลฟ์สดกลางแดดเลยจ้ะมื้อนี้ โพสต์ไว้ แล้วยายก็เดินทางจ้ะ จะเดินทางไปนครพนม เดี๋ยวไปเอาภาพเที่ยวถนนคนเดินเชียงคานนะจ๊ะ นี่ พอแต่ฮอดหน้าหนาวคนก็จะมาใจยายจ้ะ มื้อนี้ไลฟ์สดอยู่สวนดอกไม้ ปกติยายจะเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านจ้ะ ข้ามโขงไปฝากเด้อพี่น้อง เนี่ย ใครบ่ทันได้ เอาภาพ เอาดอกไม้งามๆ มาฝากจ้ะ กลางแดดเลยนะจ้ะ มาฝากพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะไปขายของ นี่จ้ะ คันไผบ่มีเวลามาเที่ยว ก็มาเที่ยวนำยายได้อจ้ะมื้อนี้ ช่วงนี้ยายอาจจะตอบข้อต่างจังหวัด ขอไลฟ์สดเป็นสวนดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้อง กับข้าวกะ เวลาเฮาอยู่กรุงเทพฯ ยายกะเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ออกมาเก็บ เพราะว่าเพิ่นหยุดกันยาวเนาะพี่น้อง หยุดยาว 3 มื้อ ยายก็เลยออกมานอกพื้นที่แน่จ้ะ ได้บ่จ้ะ เวลารถคือยายบ่ ของยาย ยายบ่อน บ่ ฝั่งนี่เพิ่นเอิ้นดอกอีหยังน้อนี่ ยายจำชื่อบ่ได้นี่ ฝั่งพุ้นยายจำได้ เพิ่นปลูกไว้อัน เพราะว่ามันใกล้จะหมดฝนแล้วเนาะพี่น้อง หน้าหนาวคนก็จะมาเที่ยวแล้ว ยายมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ยายมาตั้งแต่วันศุกร์ แล้วยายจะไปนครพนม ออกจากนครพนม ตอนกลางเว็น ตอนกับอย่าฟ้าวลืมยายเด้อ เพราะว่ายายจะว่างตอนค่ำๆ จ้ะ อันนี้มื้อเช้านี่ยายกับกำลังจะเดินทางไปนครพนมจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อ ซื้อหยังเนาะจ้า เขามาให้กำลังเฮ็ดแต่กับข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ยายก็จะออกมาไล่เก็บเวลาพี่น้อง ของพี่น้องรถคือเด้อจ้ะ ถนนทางไปเชียงคาน แวะก่อนก็ได้ เนี่ยดอก อันนี้จะเป็นดอกหงอนไก่มั้งจ้ะ ยายไลฟ์สดกลางแดดเลยจ้ะมื้อนี้ ทางพาไปเที่ยวนครพนมต่อจ้ะ พอดีวันหยุดจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้คันยายบ่น้องก่อนจะไปถึงเชียงคานก็แวะถ่ายรูปก่อน เพิ่นเก็บค่าเข้าคนละ 40 บาท เที่ยวเนาะ เพราะว่าจักหน่อยเข้าหน้าหนาวแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยว อันนี้เพิ่นเก็บค่าเข้าคนละ 40 บาทจ้ะพี่น้อง เที่ยวหลายจ้ะ เมื่อวานนี้ยายก็ไปเที่ยวบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศริมแม่น้ำโขง ให้มาอยู่กลางแดดเลยจ้ะ จ้า ขอบคุณคือกันจ้ะยาย ขอบคุณยายคือกันเด้อ แวะหา <laughs> มาอยู่กลางแดดเลยจ้ะ จ้า ขอบคุณคือกันจ้ะยาย ขอบคุณยายคือกันเด้อ แวะหา <laughs> เอาดอกไม้มาฝากจ้ะ ใครบ่มีเวลามาเที่ยวก็มาเที่ยวนำยายเด้อมื้อนี้ เนี่ยเพิ่นเขียนว่าสวนดอกไม้ไร่ไขข้าวเพิ่นว่า ค่าเข้าคนละ 40 บาท ค่าเข้ามาชมคนละ 40 บาท ได้บ่จ้ะ เวลารถคือยายบ่ ของยาย ยายบ่อน บ่ได้อยู่นครพนมจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะจ้า แล้วเลยว่าสิจอดเก็บสตรอเบอรี่ ถ่ายได้แต่ดอกไม้ นี่จ้ะ ตอนนั้นยายเฮ็ดกับข้าว แล้วยายเปิดกล้องไลฟ์เฮ็ดกับข้าว กะ เพราะว่าคันคอมเมนต์หลาย พ่อใหญ่มากเพิ่นก็จะ อันนี้เฮาเนาะ เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้ หมู่เฮ็ดแบบน้ำโขงไปฝากเด้อพี่น้อง เนี่ย ใครบ่ทันได้ นี่จ้ะ ข้างหน้าเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไง วังหันก็จะเป็นน้ำเต้า น้ำเต้าแมวบ่ยายว่า ขอบคุณนะจ้า เขามาให้ ฝั่งนี้เพิ่นเอิ้นดอกอีหยังน้อนี่ ยายจำชื่อบ่ได้นี่ ฝั่งพุ่นยายจำได้ ทางพาไปเที่ยวนครพนมต่อจ้ะ พอดีวันหยุดจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้คันยายบ่ คันไผบ่มีเวลามาเที่ยว ก็มาเที่ยวนำยายได้จ้ะมื้อนี้ ช่วงนี้ยายอาจจะตอบเขาไม่กดก็ลงไปอีกจ้ะพี่น้อง ใครเป็นคือยายบ่เนาะ นี่จ้ะ เอาดอกไม้
เอาอะไรอีกครับ
แป๊บนึง เพราะว่ามันจะลูกยาวจ้ะ เอาสวนดอกไม้งามๆ เดี๋ยวมื้อแลงไปฮอดนครพนม ยายจะเอาภาพไหลเรือไฟอยู่นครพนม ริมแม่น้ำจ้ะ พิมพ์ภาษาไทยให้บอกยายก็ได้เด้อ เบิ่งสวนดอกไม้นะ เพิ่นจะเก็บค่าเข้าคนละ 40 บาทจ้ะ อยู่